ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
พ่อไสวนะครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับอ่าสวัสดีไปทาง
ครับผม
เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะ
ครับพ่อ
ใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาที่
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผมก็จะมาขอแนวทางของคุณพ่อนะครับคุณพ่อไสวเนาะ
เออ ครับ ครับ
นะครับผมคุณพ่อใส่เสื้อสวยเนาะวันนี้
อ่าวันนี้
ลายดอกไม้
ลูกเขยซื้อมาให้
<laughs> โอ้ครับเสื้อสวยมากเลยพ่อ
เขยซื้อมาให้
<laughs> ครับ ครับผม
มีแต่เขาละซื้อ
ก็
อันนี้ อ่าก็แจ้งไปทาง เอฟ ซี นิดนึงเนาะมันอาจจะมีเพิ่ม
ครับพ่อ
ไปสองหางเนาะ
ครับ
เพราะว่าแต่แต่ว่าไอ้ตัวเดิมนั่นก็คือที่ขีดเส้นใต้ไว้มันก็ เอ่อตัวเดิมเหมือนเดิม
ยังยังรักยังชอบตัวเดิมเนาะพ่อเนาะ
ยังยังเหมือนเดิมยังการันตีอยู่
ครับผม
แต่ว่าบังเอิญมามา คำนวณ มาคำนวณเพิ่มแต่ว่ามันก็สูตรสูตรเดิมแหละไอ้ไอ้ไอ้สูตรเก่าๆที่พ่อเคยทำ
มา ครับพ่อ
แต่พอดีนึกได้นึกได้ก็เลยเอามาทำดูโอ้
มาทบทวนดูใช่ไหมพ่อ
อ๋อมันก็มาทบทวนดูย้อนหลังดูอ๋อมันก็เข้า
ครับพ่อ
อืมมันก็เข้ามีเข้ามีหลุด
อืม ครับผม
แต่ว่ามันจะเข้าเยอะกว่ากว่าหลุด
อืมครับ
เออ ก็เลยมาเพิ่มเอาตัวนี้สักหน่อยนึงเนาะ เอฟซี
ก็
คงไม่ว่าอะไร
ครับ
เพราะว่า
ก็คือว่ามันมันน่าออกใช่ไหมพ่อ
ใช่ถ้าเพิ่มแล้วถูกถ้าเพิ่มแล้วเข้า ก็โอเค
ครับพ่อ
ใช่ไหม
ดีกว่าตัดไปแล้วมันมาออกทีหลังเสียดายนะพ่อเนาะ
ครับ อะไรก็เหมือนอย่างวันที่แล้วไปตัดห้าหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เอาห้าหนึ่งให้
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่า เท่ากับว่าเออตัดทิ้งไปเฉย
เราตัดตัวออกทิ้งนะพ่อเนาะ
ๆตัดตัวออกทิ้ง
ครับ
เอ่อ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เสียดายเหมือนกันแหละ พ่อก็เสียดายแทนกันว่าว่า ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ออก
ครับ
อ่าเมื่อเมื่องวดที่มันออกไอ้ไอ้ ไอ้สาวอะไรไอ้สองเก้าศูนย์เนาะไอ้สองศูนย์เก้า
ครับ สองศูนย์เก้า
อ่าถ้ามันไม่ออกวันนั้นพ่อก็ใส่ให้
อ๋อครับ
เออเพราะห้าหนึ่งเนี่ยมันก็เพิ่งออกไปข้ามงวดเอง
ครับพ่อ
เออ เพิ่งออกไปข้ามงวดเองพ่อก็เลยว่าเออ
อืม ครับ
เอาเอาตัวนี้
ไม่คิดว่ามันจะมาอีกเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
แล้วทีนี้เจ็ดเก้านี้มีเปอร์เซ็นต์มาอีกได้ไหมพ่อ
เจ็ดเก้ามันก็
ในสูตรพ่อมีเจ็ดเก้าเนาะ
มีมีมีนี่ไง แต่ว่าบังเอิญมันเป็น รักตัวนี้ไง
อ๋อครับผมเก้าสามเจ็ด
สาม อ่าเก้าสามเจ็ด
ครับพ่อ
นี่แหละ อันนี้ว่าเก้าเจ็ดเนี่ยมันดับบน
อ๋อมันดับบน
แต่เจ็ดแต่เจ็ดเก้ามันไม่ดับนะ ไอ้
ไม่ดับไม่ดับล่าง
คือคือคือไม่ดับคู่ไง เออสมมติว่ามันดับเก้าเจ็ดเนี่ย
อ๋อครับ ครับพ่อ
เจ็ดเก้ามันก็มาได้
ครับพ่อ
เออก็มาได้
ตัวกลับเนาะ
อ่า แต่ว่าก็ปล่อยไปแล้วก็คือก็มั่นแล้วก็ปล่อย
ครับ ครับผม
อ่า
ก็คือมั่นใจตัดสินใจจะปล่อยแล้วเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวไหมพ่องวดนี้
พ่อก็ว่ามันมันมั่นมั่นตัวนี้แหละมั่นตัวนี้เลยนะ
อืมสองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองเนี่ยมั่นมั่นเลย
ทำไม ทำไมทำไมถึงมั่นใจครับพ่อคุณ
คือคือมันไหลล็อกไง
ครับ
ค่ะ
หลายล็อกมันก็ทำตัวทำตัวไหนมันก็มีสองเจ็ดสอง
โอ้
เจ็ดสองอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เลยว่า อืมแล้วอีกอย่างนึง อ่ามันก็ซื้อง่ายด้วย
ครับพ่อ
ถ้าสมมุตินะถ้าอย่างนี้มันมาตรงๆนี่ ถ้ามันมาตัวเนี้ยหมายถึงว่าสามตัวเนี้ย
ครับ
อ่ายังไงมันก็ซื้อซื้อซื้อถูก
อืมครับครับพ่อ
มีเหมือนที่พ่อคุยกันตอน ครั้งแรกไงว่า เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
ครับ
หามแค่นั้นเอง
อืมครับ
ใช่ไหม
ก็คือมันก็จะมีเลขอยู่แค่สองตัว
ใช่
ครับมีสองกับเจ็ดนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
ก็คือถ้ามันมาเจ็ดสองเงี้ยยังไงมันก็ถูก
ครับพ่อ
เออเพราะว่าเลขไอ้ไอ้สองตัวเนี่ยถ้าเราทำได้แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้หลักร้อยเนี่ยมันก็ตรงกันกับกับตัวนี้ด้วยเพราะก็เลยว่าเออ แล้วก็ยิ่งว่าทำไปหลายๆที่ทำไปหลายๆสูตรมันก็ได้แต่ตัวนี้ตัวนี้แหละ
อืมครับพ่อ
ก็ได้แต่ตัวนี้ตัวนี้เลยก็เลยว่าเออ
โอ้เจ็ดสองมีในกำลังวันไหมพ่อ
มีมีมี
มีอยู่เนาะ
มีเลย แล้วก็สองศูนย์นี่มันก็ ที่พ่อว่าจะให้ เพิ่มไปเนี่ย
ครับพ่อ
มันก็มีอะไรอยู่กำลังวันอีกสองศูนย์ใช่ไหม
อืมครับครับสองศูนย์ก็มีเนาะ
สองศูนย์
อ๋อวันนี้คือเพิ่มสองศูนย์นะคะ
จ้า สองศูนย์กับห้าสองเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
แค่สองหางนี่แหละก็
ครับพ่อ
ก็อันท่าน เอฟ ซี ตัวไหนไอ้คนไหนไม่ไม่ชอบก็น้อยๆลงหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
ครับก็เบาๆหรือว่าก็ตัดออกไปเลยถ้าไม่ชอบเนาะ
พอ เออถ้าไม่ชอบก็ตัดออกแต่คราวนี้ว่า
ครับ
เวลาตัดออกทีไรมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกที เออ
<laughs> ตัดออกแล้วมันจะมาเนาะพ่อเนาะ
ใช่ตัดออกมันจะมา
ครับ
ก็ไหนๆก็ไหนๆละก็แค่หกหางเนาะ
ครับพ่อ
ปกติแล้วพ่อจะให้ไปไม่เกินสาม
ครับ
หรือสองหางแค่นั้นแหละ
ครับพ่อก็
ค่ะ
นี่มัน
คืองว
มันมันรู้สึกว่ามันลำบากใจแล้วมันมันตัดไม่ตัดไม่ได้
งวดนี้มันตัดเลขไม่ได้อืมครับ
ตัดไม่ได้เลยเพราะมัน เลขมันมีไม่เยอะไงไอ้เลขดับอ่ะ
ครับ อืมอ๋อเลขดับมีไม่เยอะใช่ไหมพ่องวดนี้
มันไม่เยอะอ่ามันซ้ำๆกันนะลูก
ครับครับพ่อ
เนี่ยอย่างสามหกเนี่ยมันก็มันก็ดับ สามหกสามเก้า
ครับ
เนี่ยมันดับ สี่สี่สี่แปดสี่สอง
ครับพ่อ
ดับสามเก้าแต่ว่าเก้าสามนี้ก็มีโอกาสมาอยู่ใช่ไหมคะ
มาได้ลูกมาได้มาได้
อ๋อครับ
คือคือคำว่าดับคู่เนี่ยเอ่อทำความเอ่อเข้าใจนิดนึงว่า
ครับ
ดับคู่สมมติว่าดับ เก้าเจ็ดอย่างเงี้ยน่ะ
ครับ
มันออกเจ็ดเก้าได้
อ๋อออกตัวกลับได้
ใช่
อืมครับ
แต่ถ้าเราซื้อเจ็ดเก้าไอ้ซื้อเก้าเจ็ดเนี่ย มันไม่มันไม่มาเก้าเจ็ดเนาะมันมาเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้น
ครับ อืมครับ ครับ ก็คือดับพ่อนี่เชื่อใจได้
ก็คือ
เอาอยู่นะพ่อเนาะ
ตามที่ดูมา <laughs> ก็
เอาอยู่นะพ่อเนาะ
มันไม่เอาอยู่เลย
อืมยังไม่หลุดเลยดับพ่อนะครับ
ยังยังยังเรื่อง ยังบอกว่าไอ้ไอ้ตัวดับเนี่ยมันเก่งจัง
ครับแต่ตัวออกนี่ไม่ค่อยเก่งเท่าดับนะพ่อเนาะ
ตัว ตัวออกไม่ค่อยเก่งก็เลยแต่ก็จะพยายามพยายามจะ
อืมตัวดับเก่งกว่า
คิดสูตรตัวดับเนี่ยให้มันเยอะ
อ๋อครับ
อ่าให้มันเยอะมันจะได้แล้วสูตรดับสามตัวก็จะหาเหมือนกันนี่ก็จะจะคำนวณเหมือนกัน
อ๋อครับ ถ้าดับเยอะแล้วมันจะคัดเลขออกได้เยอะอย่างนี้ป่ะพ่อ
มัน ใช่มันก็จะเหลือน้อยไงลูก
ครับพ่อ
จะเหลือน้อยสมมติเราเราเราดับไปได้ เก้าสิบอย่างเงี้ย
ครับพ่อ
เก้าสิบคู่อย่างเงี้ย
เหลือสิบเหลือสิบตัว
เหลือสิบคู่เงี้ยมันก็ โอกาสที่จะถูกมันมันมากกว่าไง
ครับ ครับพ่อ
อืม
ครับ
ทีนี้ก็ให้ทาง เอฟ ซี อดใจรอนิดนึงเพราะก็เริ่มคำนวณอยู่
ครับ ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็
ก็คือ
ผิดหวังมั่งไม่ผิดหวังมั่งมันก็
ครับก็ถูกบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดาแหละเนาะพ่อเนาะ
<laughs> อ่า อ่า
ครับแนวทางนะครับ
แนวทางก็จะบอกว่าแนวทาง
ก็คือคุณพ่อก็กำลังพัฒนาสูตรใช่ไหมพ่อ
ครับผมครับ
อืมครับ
ก็มันก็เรือเรือเวทีไปนานเนาะก็เลยเออ
ครับ
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งจะ ขึ้นมาหยิบจับก็ มวยมวยเรือเวเรือเวที
ครับผม
อืมอาจจะชกไม่ทันดีเท่าไหร่
ครับครับพ่อ <laughs> ครับแล้วทีนี้แนวทางที่คุณพ่อบอกว่าฝันดีฝันเกี่ยวกับแอดมินแล้วก็ฝันเกี่ยวกับเลขตัวสองเจ็ดสองนี่ฝันยังไงพ่อในความฝัน
<laughs> อ่า สองเจ็ดสองนี่มันรู้สึกว่าเอาเอาไป เอาไปทับเนาะเอาไปนอนตัวเดียวเลยหมายหมายถึงว่าสองเจ็ดสอง
ครับ ครับ
ก็มันกับฝันมีแต่คนเอาเอาอันนั้นมาให้อันนี้มาให้
อ๋อฝันมีคนเอาของมาให้
คือคือหมายถึงว่าได้ได้ของที่มีดูแล้วมีราคา
อืม
อ๋อ
อ่าเป็น
ค่ะ
ครับ
ราคา
ฝันดีนะคะพ่อ
มันอ่าก็คิดว่ามันมันเข้ามันเข้าแล้ว
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนั้นที่คุยที่พ่อคุยกับ แอดมินก็ สองเจ็ดสองนี่ก็คุยกันเนาะวันนั้นก็พอรู้สึกว่าพอกลางคืนพ่อก็ฝันว่า พาไป ไปกินอะไรไม่รู้ที่ไหนไม่รู้มันมันรู้สึกว่ามันหรูหราก็พูดง่าย
อ๋อไปไปกับใครพ่อ
เออ ไปกับกับนิว
อ๋อไปกับแอดมิน
เออ ไปกับแอดมินเลย
อืมตรงกันกับอายุอ้ายนิวพ่อ
ครับ
อ่า
เจ้าจักปี
เออ ยี่สิบเจ็ดไง
นั่นน่ะ ยี่สิบเจ็ด
แล้วตรงกับทะเบียนรถพ่อด้วยนะ
อ่ามันก็ตรงกันนะพอทำขึ้นมาเพื่อนยังงงเลยวันนั้นไปดูเอ้า
ครับ
มันมีสองเจ็ดสอง
ครับ เราเดินดูไปตรงกับทะเบียนรถกระบะรถยนต์ของคุณพ่อเลย
อ่า ทั้งที่ไม่ได้คิดเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้คิด
ไม่คิดว่ามันจะมาตรงกันนะพ่อเนาะ
ใช่
แล้วมันก็เป็นตัวเด่นของคุณพ่อด้วย
อ่า อ่า
อืมแล้วเลขเลขเลขตัวนี้นี่คุณแม่ได้เอาไปฝันด้วยไหมครับพ่อ
เอาไป เอาไปทับไปนอนทับอยู่แกก็บอกว่าแกก็ฝันดีเหมือนกัน
ครับ
อืม
เออแกก็ฝันว่าได้
ค่ะ
อ่า คือได้ได้สิ่งของอะเนาะ
ครับพ่อ
เออ ถ้าถ้าสมมติเอาไปเสี่ยงเนี่ยเอาไปเสี่ยงไปเสี่ยงดูเนี่ย ถ้าฝันว่า ได้สิ่งของหรือว่ามีคนอะไรเอามาให้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นเป็นเป็น
ครับ
ฝันดีนะคะ
เอ่อเป็น
อืมครับ
ฝันว่าเป็น
ก็ตาม
แนวทางก็มีเข้าเนาะ
เออ
อ่าเป็นเป็นนิมิตนะ
ค่ะ
ครับก็คือลัทธิอาจารย์แต่ละท่านน่ะถ้าฝันได้กินของหรือว่าฝันมีคนเอาของมาให้เนี่ยเขาว่าเลขมันจะถูกเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ฮะ
อืม
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
เออ
อืมแต่ว่า
เหมือนกับเหมือนคล้ายๆกับอธิษฐานนะเนาะ
ครับ
เออเราอธิษฐานนะว่าเอออันนี้เรา ขอแล้วไปขอกับ
ครับ
พระภูมิเจ้าที่หรือว่าเทวดาคุ้มครองบ้านเราเนี่ย
ครับ
ถ้าแต่มันจะมาตรงนี้ก็ขอให้ฝัน ไปในทางที่ดี
ครับ
อ่านิมิตดี
ครับ ขอให้ฝันในที่ดีเนาะพ่อเนาะ
อ่าพ่อก็เลยว่าอืม ก็ก็ก็มั่นใจอยู่อะลูก
ครับ
คือคือคือนอนหลับตาลงก็เห็น
ครับ
เอ่อพอพอจะหลับตาลงพ่อก็มองจะเห็นแต่ไอไอไอชุดนี้เลย
ครับ
อืมเห็นแต่ชุดนี้
อืม ครับ ก็คือคุณแม่ก็ฝันดี เพราะว่า
อ่า
แม่แกก็ฝันแม่นเหมือนกัน
แกแกเป็นคนที่ฝันแม่น
งวดก่อนฝันได้ห้าหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ภาษาอีสานก็เรียกว่าฝันคิ้ว
อืม ฝันคิ้ว
ฝันคิวนะคะ
เออฝันคิ้ว ฝันคิ้ว
ฝันคิ้ว
แม่นี่ฝันว่าเห็นอวัยวะ
อ่า
วัว
ได้ใช่
ก็เลยตีเป็นเลขห้าหนึ่ง
เป็นเลขห้าหนึ่งมัน
ค่ะ
อืม
เน่าว่า
อืม ฝันแม่นขนาดเนาะพ่อเนาะ
อืม ฝันแม่น
แล้วตีแม่นพร้อมเด้
แต่ ตีแม่นด้วย
เออ
ตีแม่นด้วย
แต่เราก็มันไม่อยากหยิบจับเพราะอะไรมันเพราะว่ามันเพิ่งไป
ครับ
มันเฮาก็ที่ผ่านมาเองนะคะ
จริงๆมันมี เออ
อืม
จริงๆมันมีแต่เราก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปหยิบจับมันก็เออมันก็โอเคก็ผ่านไปก็ผ่านไป
ครับ ครับ
เนาะ
แต่ว่าสำหรับสำหรับท่านผู้ชมงบน้อยทุนน้อยเนี่ยสามารถลงทุนได้เฉพาะตัวตัวเน้นตัวเด่นตัวเน้นของคุณพ่อนี้ได้ไหมพ่อ
อืม ครับ ครับได้ได้ ไอ้แต่ตัวที่เอาไปใหม่นี่ก็คือแบบก็ก็ก็ไม่ทิ้งก็ได้ไว้สักห้าสักสิบอะไรก็
ครับ เล็กๆน้อยๆไปพอพ่อเนาะลอตเตอรี่สักใบหนึ่งนะครับผม
เล็กๆน้อยๆครับผม ครับ ก็ก็ มันมันก็ มันก็เป็นไปได้
ครับ ครับพ่อ แต่ว่า
แต่ไอ้ แต่ไอ้สิ่งที่พ่อหวังก็คือตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
อืม
ครับ
กำลังกำลังเข้าเลยลูกน้อง
ลูกน้องมาแล้วบ่พ่อ
เอามา
อืม ก็ก็คือก็คือของพ่อตั้งแต่เริ่มปีหกแปดมานี่เพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถูกงวดสองศูนย์เก้า
อ่า ใช่
แล้วก็ถัดมาก็ตัวไหน
ค่ะ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เออถูกเก้าเจ็ด
ค่ะ
ห้าเจ็ด
นะครับ ก็เลยมามาพลาดในงวดเมื่อกี้
มาหลุดไอ้ไอ้หกหนึ่งนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
มันออกห้าหนึ่งถ้ามันก็เลย
ครับครับพอมันก็เคลื่อนไปนิดนึงเนาะ
อืม แล้วเลขมันมา
หกหนึ่งมันดังค่ะพ่องวดเมื่อกี้นี่
เบิ้ล
อืม
อ่า
ดังแบบ
ดัง
ทั้งใดก็ดังอันเบิดหกหนึ่ง
อืม
แต่พอดูในพอดูใน
ครับ
YouTube นี่เขาก็บอกว่า มันมีการล็อกแต่พอก็คือคือเราก็ฟังไว้เฉยๆอ่าไม่มี
ครับแล้วก็ไม่มีหลักฐานเนาะพ่อเนาะ
มันดังเนาะ
หลักฐาน
เออ มันดังนะ
ค่ะ
มัน
ครับผม
มันก็เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็
ครับ
บังเอิญหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับตัวเน้นของคุณพ่อก็ยังเป็นสามเจ็ดห้าแล้วก็สองเจ็ดสองเหมือนเดิมนะคะ
ครับครับครับ
ครับ
ยังอยู่เหมือนเดิม
อืมนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ที่เพิ่มไปเนี่ยก็คือแบบว่าโอเคมัน พอดีไป คือคือ มันนั่งเฉยๆไม่ได้ไง ก็ต้องคำนวณไปเรื่อยๆพอไปพอคำนวณไปคำนวณมาเออ
อืม
ไอตัวเก่าๆที่เขาเคยเคยทำอยู่มันคิดขึ้นมาได้
อืมครับ
แล้วก็เอามาดูในสถิติเอามันก็ ลองดูสิบกว่างวดมันก็ถูกอ่ะมันก็เข้า
ครับพ่ออ๋อ มาดูมามาทำย้อนหลังดูมันก็โอเคใช่ไหมพ่อ
ใช่มันก็มีสถิติไงเพราะว่า
อ๋อ ครับ
อันตัวสามสองศูนย์กับหาสองนี่บ่ค่ะพ่อที่ว่าเป็นสูตร
อ่า อ่าสูตร
มันเข้ามาเรื่อย
เคยเคยเข่า เคยเข้าเยอะ
อืม
มากเออมากกว่าหลุดเนาะ
ครับพ่อ
ค่ะ
อ่ามันมันเข้ามากกว่าหลุด
ครับ
แต่คราวนี้อย่างไอ้สูตรอย่างพวกเนี้ยเราก็เป็นคนที่แบบว่า คือเมื่อก่อนมันมือไม่หนัก
ครับ
อ่าก็ซื้อห้าบาทสิบบาทมันก็แค่เขาเรียกว่าคำนวณซื้อสนุกสนุกไปพอ
ค่ะ
อืม ครับตามประสาไทบ้านเนาะพ่อเนาะ
เสี่ยงดวง เออไม่ลงถึงร้อยถึงหลายหลายร้อย
ครับครับ
แล้วเก้าสามเจ็ดแล้วก็สามเก้าห้าที่ให้มาตั้งแต่ที่แรกนี่ก็เอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมคะพ่อ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวรองอย่างนี้เหรอคะ
คือ เป็นตัวรองไปแต่สองเจ็ดสองเนี่ยเป็นตัวเด่นเลยนะกับไอ้ไอ้ไอ้สามเจ็ดห้าเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
นั่นแหละ
อืมแต่ว่าถ้า
อ่านี่เป็น
ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบแนวทางตัวเลขที่คุณพ่อให้ไป
จ้า
ดู ดูเฉยๆ
ใช่
ดูไปพิจารณาก่อนก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ก็คือแบบว่าลองลองดูแต่ถ้าไม่อยากทิ้งก็เอานิดๆก็ได้อ่าเป็นเน้นตัวนั้นที่มันตัวที่ที่การันตีเนี่ยโอเคหน่อย
ครับ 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 ครับ
สักนิดหนึ่ง
ครับ อืม ตัวนั้นก็ยังคงเป็นตัวนี้เหมือนเดิม
<laughs> อ่าจะเป็น
ประกอบกับคุณพ่อเนี่ยโค้งสุดท้ายคุณพ่อก็ฝันดี
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้วันที่สิบสิบสิบสามแล้วเนาะ
สิบสาม อีก
ค่ะ
เพราะว่าอ่า
อีกสามวัน
หรือไม่ที่คุณพ่อฝันดีก็อาจจะเป็นชุดแรกที่คุณพ่อให้มาเนาะมันมันอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยว อ่า ใช่ ใช่ใช่
อืมครับ
อาจจะอาจจะเป็นไปได้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าพอพอพอมาทำปุ๊บมันก็ฝันเลยใช่ไหมล่ะ
อืมครับ
พอมาพอมาลงคลิปปุ๊บมันก็ฝันเลยตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ฝันมาแล้วแม่เขาก็เอาไปทับเหมือนกัน
บ่มันไปไกลอยู่มัน
ครับ
เจ็ดสองแกก็
มันแห่งมาบ้านเอง
ครับ
ฝันดี
ค่ะ
ก็คือถ้าว่าจะถูกแอดมิน ส่วนตัวแอดมินคิดว่าน่าจะถูกไอ้ตัวที่คุณพ่อให้มาแต่ทีแรกแล้ว
ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
อันสี่คู่ที่แรกเนาะ
ครับ
ใช่ใช่
อืม ครับแต่
มีเก้าสามเจ็ดสามเจ็ดห้า
อืม อืม
สองเจ็ดสองนี่เป็นตัวเน้น
สองเจ็ดสองครับผม
ครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นตัวรองสามเก้าห้านะคะ
ใช่ใช่
ครับ
ฝันแต่ตรง
ก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชม
อืมอืมแค่แนวทาง
ครับเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ ก็เป็น
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางหมดเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับพ่อ
เออ
เป็นแนวทาง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่า
ไม่ต้องมีใจ
ต้อง เป๊ะหรือว่ามันต้องออกอะไรมันก็
ค่ะ
มันก็การันตีไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าตามที่คำนวณแล้ว
ครับ ครับ
บ้านเลขที่
เราก็มั่นใจอะเนาะเพราะคนคำนวณคนคำนวณมันก็
จำได้ มันเป็น
ก็คิดว่าตัวเนี้ยตัวนี้แหละ
บริษัทเฮ็ดงาน
ครับพ่อ ก็คือตามสูตรมาอย่างนี้แต่ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหน
อ่า ครับผม ไม่รู้
นะครับผมก็
เพราะแต่ว่าให้ไอ้มั่นใจอย่างหนึ่งว่าคือถ้าไม่ไม่มั่นใจก็จะไม่ปล่อย
ครับพ่อ
อ่าเพราะว่าเราเป็นคนคำนวณเนาะ
ครับพ่อ
ผิดมาเราไม่เสียตังค์แต่คนคนที่ไปซื้อมันเสียตังค์ไง
ครับพ่อก็คือ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ดีที่สุด
พยายามไม่ ไม่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเสียเงินนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ
นั่นแหละ
โอเคนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆครับพ่อครับ
คร
ขอบคุณคัรับ
บครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับครับสวัสดีครับ
ะ
ไป เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางของพ่อไสวโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องแล้วก็พ่อไสวด้วยนะครับผมเนาะ ตัวเด่นที่แอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้เลยนะครับยังไงก็ให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ